สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวว่าวิโรจน์โวยปรับเกณฑ์จ่ายเบี้ยผู้สูงอายุ อนุพงศ์ย้อนถามนิ่มๆคนอย่างผมควรได้ด้วยหรือไม่ เนื้อหาใจความนะครับพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ได้ชี้แจงถึงกรณีการเปลี่ยนหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยผู้สูงอายุนะครับ พลเอกอนุพงศ์บอกว่าอย่างนี้ครับ ผมคงต้องขอเท้าความนะครับว่าเรื่องเงินดูแลผู้สูงอายุเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเรื่องของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ เป็นเจ้าของเรื่อง มีคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเป็นผู้พิจารณาเรื่องนี้ตามหลักเกณฑ์แต่ว่างบประมาณส่วนนี้เนี่ย เอามาให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้จ่ายดังนั้นจึงเกี่ยวข้องกับกระทรวงมหาดไทยเป็นที่มาว่าโดยกฎหมายองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น จะจ่ายได้เนี่ยกระทรวงมหาดไทยจะต้องออกระเบียบนะครับเพื่อที่จะได้ให้เขาเนี่ยดำเนินการได้ แต่ทีนี้มันเคยมีปัญหาเมื่อสัก สองสาม ปีที่แล้ว องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยเขาก็จ่ายเงินตามปกตินั่นแหละครับจ่ายให้กับผู้ที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปซึ่งเป็นผู้สูงอายุและก็ลงทะเบียนไปแล้วนะครับ แต่เกิดประเด็นตรงที่ว่ากรมบัญชีกลางเนี่ยท้วงกลับมาว่าคนที่มีรายได้ส่วนอื่นจากของรัฐ จะรับรายได้ส่วนนี้อีกไม่ได้ ช่วงนั้นเนี่ยก็เลยมีการแก้ไขปัญหากันสรุปว่าที่จ่ายไปแล้วก็ไม่เรียกคืนหรอกครับที่เรียกคืนไปแล้วเราก็ไปจ่ายเงินคืนให้เหมือนเดิม มาถึงตอนนี้เนี่ยจะจ่ายอย่างไรจึงอยู่ที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติจะเป็นผู้กำหนดนะครับแล้วหลังจากนั้นกระทรวงมหาดไทยก็จะไปออกระเบียบให้สอดคล้องกับที่กำหนดมา ซึ่งขณะนี้เนี่ยจะต้องบอกไปเพราะไม่ฉะนั้นเขาจะทำตัวไม่ถูกบอกว่าให้จ่ายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจะต้องรอเกณฑ์ต่างๆจากทางคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติก่อน ส่วนที่บางคนไปเข้าใจผิดว่าตัดเบี้ยหรือไม่ตัดเบี้ยเนี่ยไม่ใช่ครับ แต่เราบอกไปเพื่อที่จะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยได้จ่ายให้ ส่วนจะจ่ายได้อย่างไรนั้นต้องรอดูจากคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาตินะครับซึ่งเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเงื่อนไขเวลาเกี่ยวที่ว่าคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเนี่ยจะกำหนดออกมาเมื่อไหร่และอย่างไร นักข่าวก็ถามถึงกรณีที่มีโซเชียล กำลังดราม่าเกี่ยวกับเรื่องของการพิสูจน์ความจน พลเอกอนุพงศ์เนี่ยตอบว่าอย่างนี้ครับ มันก็มีวิธีคิดได้หลายรูปแบบนะครับ ผมอยากจะรู้เหมือนกันครับถ้าคนอย่างผมได้ด้วยเนี่ย คุณว่ามันยุติธรรมไหม ผมเป็นข้าราชการเกษียณแล้วผมมีบำนาญคุณคิดว่าผมเนี่ยควรจะได้ไหม ผมมีบำนาญเนี่ยหกหมื่นกว่าบาทนะครับคุณคิดว่าผมควรจะได้ไหมล่ะครับนั่นแหละครับเป็นสิ่งที่เขาจะพิจารณาว่าคนแบบไหนควรได้คนแบบไหนที่ไม่ควรได้ จึงย้ำว่านี่เป็นเรื่องที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเนี่ยเป็นคนกำหนดนะครับเรื่องนี้กระทรวงมหาดไทยแค่ออกระเบียบให้สอดคล้องกับเขาเท่านั้นแหละครับ อย่ามองด้านเดียวเลยครับว่าไปตัดสิทธิ์กันสรุปแล้วเนี่ยจะตัดหรือไม่ตัดอย่างไรก็อยู่ที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติจะเป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์ออกมานะครับแต่ผมคิดว่าต้องตัดครับคนอย่างผมเนี่ยไม่ควรจะได้หรอกครับ นักข่าวก็ถามถึงกรณีที่นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรจากพรรคก้าวไกลเนี่ยออกมาแสดงความเห็นว่าเป็นการลักไก่ทำในช่วงรัฐบาลรักษาการ พลเอกอนุพงศ์ก็อธิบายความอย่างนี้นะครับบอกว่าผมก็บอกไปอยู่ไงครับว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มียังไม่มีการทำอะไรเลยจนกว่าคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติเนี่ยจะกำหนดออกมา เพราะฉะนั้นที่พูดเนี่ยเข้าใจผิดนะครับยังไม่มีครับ ตอบได้หรือว่าจะให้หรือไม่ให้ผมถามใหม่ถ้าให้เลยผมได้ด้วยนะ ผมอายุเจ็ดสิบก็ได้เจ็ดร้อยนะแล้วมันเหมาะสมหรือเปล่าล่ะครับคนอย่างผมจะได้เนี่ยเหมาะสมไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ดูเหตุผลเขาก่อนซึ่งเรื่องนี้มันยังไม่ได้ข้อยุตินะครับ นักข่าวก็ถามว่าระหว่างนี้ก่อนที่จะมีระเบียบจากคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติออกมาเนี่ยแล้วท้องถิ่นจะทำยังไง พลเอกอนุพงศ์ในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับก็บอกว่าอย่างนี้ครับ คงต้องไปหารือกันนะครับถ้าไปถึงวันนั้นแล้วเนี่ยยังไม่มีระเบียบออกมาก็ต้องหารือกันเพราะว่าถ้าจ่ายไปแล้วไปเรียกคืนมันคงจะวุ่นอีกนะครับ ถ้าบอกว่าจ่ายหมดผมได้ด้วยนะถึงวันนั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณก็จะมาด่าผมอีกว่าคนอย่างผมเนี่ยไม่ควรจะได้หรอกครับ